งามปียะโชคชนกับนิลศิริขวัญโหนดงามปียะโชคชนกับนิลศิริขวัญ น้ำเต้นสีน้ำเต้นสีน้ำตาลแดงกับนิลศิริขวัญกับนิลศิริขวัญไหนว่าจางปลายเพลง แดงปลายเพลงครับ ดำนี่อย่างคอม นี่ปลายเพลงตัวดำนี่อย่างคอมตัวนี้ ไอ้แดงเป็นรองนะครับดำนู้นเป็นลูกทีอ่ะได้เป็นลูกทีเป็นนัวเป็นตอเป็นนัวไหมครับ คู่นี้จริงเสื้อร่ามารถด้วยนะครับไอ้แดงแดงนะ กองไอ้แจ้งก้าวแจ้งออก นี่แดงนี่ คอยเป็นนิ่นกับแปลกอยู่ยังนี่ตัวดำนู้นเป็นโน้ต แปลกแปลก แดงจากปลายเพลงนะครับดำจาก ย่างคอม เราฝากดำแดงครับที่น้ำตาลแดงนี่ปลายเพลง
แต่ไอ้นี่เลยต่อเดียวอะไรแล้วก็ฟันเขาไม่แตก
หัวดำกับหัวไม้นะครับรอยยอดกลางแรก
มีแต่ท้าที่ไอ้เบอร์รับนี่
ก็เป็นกระดาผมบอกเจอนะ
ก็ว่ามีแต่ตาไม้เรือ ไฟดำ ดำว่าเดียวนายได้เวลาก่อน
ตาล
กำก็ไม่กำนะหนู
ใครเทียบใครก่อนไอ้ดำเข้ามาก่อน
ไปกำหน่วยมั่งเออ
แต่งโซ่ตีน
ผ่านแล้วหนึ่งนาที
สามร้อยสองร้อยก็ได้
ผ่านแล้วร่องนาทีครับ ตัวแดงยังเป็นร่อง แดงปลายเพลงดำยางคอม นี่ จอดอย่าว่าแต่ได้แต่งไหม ผ่านแล้วร่องนาทีกว่า
นาวัวพี่ ไปเห็นกับผา แต่มันหวดมันใช้ว่ากับผิด
ไอ้แดงแทงแล้วแทงแล้วติดแล้วติดแล้วยังติดแล้วยัง แทงแล้วสองดอก
หน้าลอยใต้เขายาวๆไงมันแต่งก็ตีเดียว
ติดแล้วยังติดแล้วยังสองดอกกัน แทง นินอย่าตกใจนินอย่ากลัว
ก็บอกเลยแล้วก็ยาวยาวเลย
นี่แทงหลังก็ได้แทงบนก็ได้ หัดขึ้นมา แทงหัดแทงหัด นี่ แทงดูดันแทงน่ากลัวเป็นวัวรองกับแทง
มีแต่ตานี่จะเป็นไปกันไหนจะกับเขา ราคาได้ต่อเยอะ
นี่
ดีฮะแล้วดีฮะแล้วโลกเรียกโลกเรียก ไม่ทำไรไปหรอกต่อ ไม่มีเลยไปต่อ ก็อย่าเป็นต่อเลยนะตัวนี้
เขายาเป็นต่อแล้วตอนนี้ แทงได้ตลอด ทุกทีทุกเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ใช่เลยตอนนี้
นี่นะออกอาการอยากกลัวนะครับกลัวแล้วต้อยโดนเรา ไม่ใหญ่นี่ไงดำนะครับดำเป็นโนด นี่แทงเลยเรากลัวแล้ว
คุณถาม
ต้อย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 ไล่ตีติดแล้ว
มีแต่ตา
นี่ ไอ้โนดกระยมกระยมแล้วกระเยากระเยาไอ้ดำก็ไอ้แดงไอ้แดงเป็นนินครับ ปากพิษโยว่าคนนี้มันดำเป็น โนดแดงเป็นนินอยู่ นี่นี่ต่อต่อดันไปนะ วิชาจนไม่มีไม่มีอะไรกับควายดำ ดำอย่างคอมนี่ฟอนฟอนยัง นี่อย่างมานะนี่ประโยชน์แต่งให้เรา วัดชานเลี้ยวกับวัดชานเลี้ยว
ราคาได้นะ
หกนาทีหกนาที นี่ไอ้แดงงัดเข้ามา ไอ้แดงมัดมา
กลับเรือละ
แดงวัดอ่ะ
กูที่พันพ่อ
อืม
ไอ้ข้าวกี่ทางอ่ะ
แล้วมันดื้อดื้อ
กู กูที่พันนั่น
ได้ เราก็ว่าตัวนี้มองวิ่งวิ่งอยู่มั้ง
แล้ว นี่นี่ข้าติดอยู่บนข้าติดอยู่บนนี่ เออไอ้ดำพาไปมั้งแล้ว แต่ต้อง
ดำมาครับผมนานะกูนี้
นี่ ดำมันกลากลากลวกล้มเป็นท่อก้อนนะครับแต่ว่านาทีนี้เป็นรองมันสามครึ่งเลย นี่มันโดนแทง
กูมาเล่นได้เหรอ กูรู้ทาง
โดนในควายแดงกับแทงเอา
สามถึงรองเอิ้น ตั้งแต่ก่อนเอา ตั้งแต่หลังเอาตัวนี้ต่อที่เจ็ดรองมือเออมัวไหม มัวไม่แล้ว เออ เออ กูเพื่อนอะไรแล้วเลยกันแบบนี้กูว่า
บ่อยนั้นก็กูก็มึงนาแล้วป่ะนี้
เออนะ อายุแบบนี้ผมนาแล้วเลยว่ะ
นาแล้วกันเนี่ย ตามกูด้วยชอบกูชอบเขายาว
ผ่านแล้วสิบนาทีผ่านแล้วสิบนาที
ตามเขาใจคิดเขาคิดลูกที เมื่อนูกองพูดนูยุ่นกลางตามแท้
นี่ ขยมขยมขยาวขยาว
มันต้องเช่นลูกทีแล้วมันต้องเล่มั้งก็เป็นคนพิมพ์เบียร์ได้นี่ ทีมก้อยชุดเรา
ไอ้ดำนี้มันไปทำเพื่อตัวนี่วิ่งกันไป
ทีมก้อยชุดยีนาเพื่อนได้ไอ้
นาตัวนี้เลยนะวะเนี่ย
เป็นต้องต้องได้เป็นตังเล่
นี่ อิวติดแล้วติดแล้วติดแล้วติดติดกับติด อิวกับอิวติดนี่ อิวติดติดเข้าไปเลยนี่รองกับรอง รองกับรอง รองกับรองติดแล้วครับติดแล้ว ฮิวเอ็นเอ็นอยู่กับฮิวเอ็นเอ็นอยู่
ไม่ทำเลยเพื่อนก็แทงนะ
ฮิวเอ็นเอ็น
ราคาอยู่เด้อตัวนี้ราคาเป็นแสนนะมาเมื่อตอนนี้เนอะ ผมต่อได้
ควายดำโดนครับควายดำโดน
ราคาไม่ได้เลย
นินลูกถีนะครับ นินลูกถีดำมันลูกถีก็ไม่ใช่เป็นนินเป็นโนดดำ
บ่อยวันนี้
ส่วนแดงก็เป็นนิน ลูกถีจาก มั่วดีแหละคุณ อืม แดงกันปลายเพลงกับฝ่ายแดงกันปลายเพลงข้องในว่าจางปลายเพลง ชื่อว่านินสิริขวัญ
โง่ไม่เล็กกันแล้วเข้ายาว
แดงกันนินสิริขวัญ ปลายเพลงขว้ามือโนดามปียโชกตัวดำอย่างกอมตุกยิ้วไรยิ้วเลย ดำมันลูกทีตุกยิ้วไรยิ้วเลย
อย่างเลย
แหงยิ้วเลยแล้วติดเลยแล้วติดเลยแล้ว ลองไล่ยิ้วแล้วเกินกับโดนเลยแล้ว โดนเลยแล้วโดนไม่ต้องลาวโดนอีกครั้งโดนอีกที่ โดนเยอะโดนแย่โดนตาแปะโดนจังหูลุย
ตั้งว่าคุณเนี่ยตอนนี้เออ คุณฝ่ายทุกตั้งคุณ ไม่ตกแต่งอ่ะ
รองครับ นี่รองนี่รองไม่ ไม่เกี่ยวใครนี่รองแต่นี่ วายแต่งยิ้วแต่งโอ๊ตนะครับตอนนี้แต่งยิ้วแต่งโอ๊ตออกหนึ่งจุดเจ็ดสามเนี่ย
จวน จวนเด้อ ตั้งคุณหาเลย
สิบสี่นาทีโดนเขาไล่อยู่ครับ
ลูกเหลาอะไรก็คนเตอร์ทุกเหลา
ไม่นี่ตุกยิ้วเหลา
มาเขามันเวียงพอดีนี่มันตั้งคุณ แต่งของได้ บอกเขาจะไปหาเพื่อน
โดนแล้วล่ะมาโดนไม่ต้องเหลา
ไป
ไปแล้วจ้า ที่ว่านาทีครับที่ว่านาที เขาปอนวิทย์ไปนะอะไรครับ นินกับควายนินเป็นควายจะนะ
อย่าไปร้องซี่เมื่อนั้นกันนะเลย
นินสิริขวัญกับนินสิริขวัญปลายเพลง
ไม่เชื่อบอกตัวนี้กูจบ
จากบ้านปลายเพลงครับ
นาแปดพันนาเจ็ดพัน
กับกล้องในว่าจางกับกล้องในว่าจางเป็นควายนะ
แปรเมื่อนึงแปร
รับเสื้อท่ามาโดยกับรับเสื้อท่ามาโดย
อย่ายุ่นฟ้าเด็ดเดียวกูบอกตัวนี้คนหลักคนหลัก
ก็ว่างเจ็ดแปดนาที
ใช่แคว
รับเสื้อท่ามากับรับเสื้อท่ามาโดยกับสรุปว่ากูนี้นินสิริขวัญใช้เวลาที่มานาทีเป็นควายจนะโนนามปียโชคนะครับรับเสื้อท่ามาด้วยครับ